สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านพามาชมกันอีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับผมตัว Wildtrak ครับผม ลูกค้าสั่งงานพรมกับทางร้านนะครับ เป็นแบบ Full Option นะครับผมแบบ วี ไอ พี เลยนะครับคันนี้ เป็นสีดำด้ายดำนะครับ แล้วก็ใยดักฝุ่นเป็นงานดำล้วนครับ กระดุมทองเหลือง งานสวยนะครับงานของทางร้านแล้วก็มาติดกันรอยใสนะครับผม งานตัวหนังของทางร้านนะครับผมเป็นหนังอย่างดีนะครับผมหนานุ่มนะครับกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับติดหมุดล็อกพรมให้เรียบร้อยนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับผมตัว Ford ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยทางร้านผมจะติดงานให้แบบเนียบแบบนี้เลยครับผมด้านข้างติดหมุดแบบนี้เลยนะครับผมตรงฝั่งนี้นะครับผมสำคัญนะครับแล้วก็ขึ้นขอบกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับผมสามารถกวาดฝุ่นออกได้เลยนะครับผมตัวนี้ปั๊มแผ่นกันสึกที่ตัวหนังอย่างดีนะครับตัวหนังตัวนี้สามารถแช่น้ำได้นะครับผมไม่บวมนะครับแล้วก็ไม่อมน้ำครับใยดักฝุ่นตัวนี้นะครับผมเป็นใยสังเคราะห์พิเศษเก็บกักฝุ่นได้ดีนะครับผมถอดเคาะได้ง่ายแล้วก็ถอดซักล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับผมปั๊มแผ่นกันสึกสองชั้นนะครับติดที่หนังหนึ่งชั้นแล้วก็ที่ใยดักฝุ่นอีกหนึ่งชั้นครับทำไมลูกค้าเน้นติดตั้งงานที่ร้านผมเป็นหลักเพราะว่าผมเน้นงานคุณภาพนะครับผมเราให้ลูกค้าได้สัมผัสสินค้าตัวจริงก่อนนะครับถ้าลูกค้าอยู่ไม่ไกลนะครับผมไม่มั่นใจในคุณภาพของสินค้ายังไม่มั่นใจนะครับผมก็สามารถแวะเข้ามาที่หน้าร้านมาเลือกซื้อสินค้ามาเลือกดูวัสดุนะครับผมก่อนที่จะสั่งซื้อได้ครับตัวนี้คืองานแถวสองครับตัดเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวนะครับผมตัวนี้ใยดักฝุ่นมีให้ทั้งหมดสามชิ้นทุกชิ้นนะครับผมสามารถถอดซักล้างได้หมดครับตัวหนังของทางร้านนะครับผมสามารถแช่น้ำได้นะครับผมไม่อมน้ำแล้วก็ตากแป๊บเดียวแห้งครับผมขึ้นขอบกันน้ำให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับเสียบหมุดเข้าไปในกาบนะครับให้มันแน่นแบบนี้ครับผมงานสวยนะครับแล้วก็งานแนบสนิทกับตัวรถแน่นอนครับกระดุมทองเหลืองเพิ่มความหรูหราและก็ความทนทานครับผมทางร้านผมจะเน้นเป็นพิเศษเลยครับผมเน้นการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับถ้าลูกค้าอยู่ไม่ไกลนะครับผมอยากเห็นสินค้าตัวจริงก่อนก็เชิญที่ตลาดบัวทองครับผมตรงข้ามไทยวัสดุบางบัวทองเลยครับตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ใสนะครับผมตัวนี้เป็นตัว พี ยู นะครับผมกันรอยได้อย่างดีนะครับผมมาลองดูอีกฝั่งหนึ่งครับตอนนี้ช่างเรากำลังติดตัว พี ยู กันรอยนะครับผมเป็น พี ยู ใสกันรอยครับงานตัวหนังสวยหรูแบบนี้เลยนะครับงานของทางร้านส่วนมากผมจะเน้นรีวิวนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าตัวจริงนะครับเหมือนถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสำคัญมากๆเลยผมอยากให้ลูกค้ามั่นใจก่อนที่จะสั่งซื้อสินค้ากับเรานะครับ รับประกันงานของผมนี่เนียบนะครับผมช่างของเรานี่คือเน้นเป็นพิเศษนะครับผมคือทุกอย่างจะต้องเนียบลูกค้าจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดไปครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับผมถ้าลูกค้ายิ่งอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นรีวิวอยากเห็นสินค้าตัวจริงก่อนนะครับ เหมือนกับลูกค้าได้มาดูด้วยตาตัวเองครับผมว่าของเรา สวยแบบนี้นะครับ รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมสนใจก็ทักมาครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สาม สาม ครับผมผมรับสายเองตลอดเลยนะครับผม ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่มาอุดหนุนนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณจากใจครับสวัสดีครับ